Breaking News ครับ อาร์เซนอลปิดดีลคว้าตัวคริสเตียนนอร์การ์ดกองกลางของเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมเรียบร้อยครับ ด้วยค่าตัว สิบเอ็ด ล้านยูโร แทนที่ของโทมัสปาเต้ที่ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ครับ
Arsenal Siam เปิดทริปไปดู Arsenal pre-season tour ที่สิงคโปร์กับฮ่องกง สามวันสองคืนในราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ทริปที่เวลาน้อยแต่ใช้สอยอย่างคุ้มค่า ในการชมเกมอาร์เซนอลพบเอซีมิลานและเที่ยวแลนด์มาร์คของสิงคโปร์ สี่วันสามคืนในราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท กับทริปเที่ยวอิ่มเอม ดูบอลเต็มอิ่ม การชมแมตช์ซ้อม ดูเกมอาร์เซนอลเจอกันกับนิวคาสเซิลเที่ยวแลนด์มาร์คของสิงคโปร์ ราคาเหล่านี้รวมตั๋วเดินทางตั๋วฟุตบอลที่พักมีรถรับส่งตลอดทริป สอบถามเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Arsenal Siam หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
หลังจากเดวิดออนสตีนออกมารายงานกับอาร์เซนอลเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับว่าอาร์เซนอลได้พิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอซื้อคริสเตียนนอร์การ์ดกัปตันทีมของเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมนะครับผมด้วยค่าตัว สิบเอ็ด ล้านยูโรนะครับซึ่งทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเองยังไม่ตอบรับนะครับแต่ว่านอร์การ์ดนั้นต้องการย้ายมากับอาร์เซนอลอย่างมากกันเลยครับเนื่องจากว่าตัวของโทมัสปาเตเจรจาสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลไม่คืบหน้าและมีแนวโน้มเป็นอย่างมากว่าเขาจะออกจากสโมสรในซัมเมอร์นี้แบบไร้ค่าตัวครับทำให้อาร์เซนอลจำเป็นต้องมองหาออปชั่นเสริมกับการให้นักเตะที่มีประสบการณ์ใน premierleague อังกฤษแล้วก็เล่นกองกลางแล้วก็ราคาไม่แพงมาร่วมทีมนะครับผมสุดท้ายก็กลายเป็นกัปตันทีมของเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับและเมื่อช่วงของเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับออกมารายงานว่าดีลระหว่างอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดนั้นสามารถหาข้อตกลงได้เรียบร้อยนะครับผมด้วยค่าตัวราว สิบเอ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ เก้า ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นข้อมูลเดิมที่เดวิดออนสตีนออกมารายงานนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ตัวของคริสเตียนนอร์การ์ดนั้นย้ายมาสู่อาร์เซนอลเป็นนักเตะรายที่สามในซัมเมอร์นี้ครับหลังจากที่ปิดดีลทั้งมาตินซูบิเมดี้กองกลางจากเรอัลโซเซียดาดแล้วก็รวมไปถึงกับเกป้าที่มาจากทีมเชลซีนั่นเองครับแน่นอนว่าเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องที่แฟนบอลปืนใหญ่ไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าการเสริมทัพครั้งนี้นั้นไม่ได้เป็นการอัปเกรดคุณภาพของกองกลางให้มันดีขึ้นกว่าโทมัสปาเต้กันเลยนะครับแล้วก็ดูในภาพรวมบางทีเนี่ยอาจจะย่ำแย่ในบางส่วนอีกด้วยเหมือนกันครับจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเขานั้นจะเข้ามาทำหน้าที่ของมิดฟิลด์ backup มาตินซูบิเมนดี้ครับเพราะว่ากองกลางของเรานั้นก็จะกลายเป็นเดคเคนไรส์มาตินโอเดการ์ดแล้วก็ซูบิเมนดี้นั่นเองดังนั้นในราคา สิบเอ็ด ล้านยูโรหรือว่า เก้า ล้านปอนด์แล้วก็นักเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีที่มีประสบการณ์อย่างโชกโชนของ premierleague อังกฤษที่สำคัญก็คือว่าเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ดีแล้วก็รวมไปถึงกับความแข็งแกร่งนะครับที่มีประวัติการบาดเจ็บที่น้อยเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญของอาร์เซนอลที่จะทำให้อาร์เซนอลมีกองกลางที่แข็งแกร่งมีการปรับเปลี่ยนแท็กติกหรือว่าวิธีการที่จะเล่นหลายๆเกมที่มันต้องความกดดันต่างๆอีกด้วยซึ่งอย่างน้อยนะครับเราก็จัดการกับความคลุมเครือของปาเต้เรียบร้อยแล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วครับจะได้เดินหน้าที่จะพูดคุยดีลต่อไปนะครับผมรายงานอีกหนึ่งฉบับระบุว่าเบนจามินเซสโกนั้นได้กดตาม follow สโมสรอาร์เซนอลแล้วอีกด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของการย้ายทีมหรือเปล่าก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับ